สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันเรื่อง 6 step เตรียมองค์กรให้พร้อมเมื่อต้อง work from home ค่ะ
ในคราวที่แล้วนะคะ เราพูดไปแล้ว 3 step นะคะ คือ step ที่ 1 การพิจารณาว่าแผนกใดบ้างที่สำคัญที่สุดต่อความสำเร็จขององค์กร และต่อธุรกิจหลักขององค์กรค่ะ step ที่ 2 การเตรียมฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ให้พร้อม step ที่ 3 การเข้าถึงระยะไกลหรือ Remote Access ค่ะ
วันนี้เรามาดูอีก 3 step นะคะ ที่องค์กรควรพิจารณาเมื่อจะมีการ work from home ซึ่งมีความสำคัญมากๆ ไม่แพ้กับ 3 step แรกเลยนะคะ
ค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ step ที่ 4 พิจารณาเรื่องสิทธิการใช้งาน และประเด็นอื่น ๆ ที่สำคัญ จำนวน license ที่มีอยู่ในปัจจุบันอาจไม่เพียงพอที่จะอนุญาตให้พนักงานทุกคนสามารถเข้าถึงเครือข่ายได้จากที่บ้าน ดังนั้นจึงต้องอัปเกรด license เพื่อให้ครอบคลุมจำนวนการเข้าถึงที่เพิ่มขึ้น ควรพิจารณาว่า firewall ถูกกำหนดค่าอย่างถูกต้อง และมีขนาดเพียงพอหรือไม่ค่ะ และควรพิจารณาประเด็นเพิ่มเติมดังนี้ค่ะ Backbone Switch และ Junction Switch ได้รับการกำหนดค่าอย่างถูกต้องแล้วหรือไม่ มี license เพียงพอหรือไม่ โดยเฉพาะเกี่ยวกับการเข้าถึงจากระยะไกล การเปิดใช้งาน Multi-Factor Authentication จำเป็นหรือไม่ และถ้าหากจำเป็นต้องเปิดใช้งาน พนักงานทุกคนได้ลงทะเบียนแล้วหรือไม่ พนักงานบางคนมีความต้องการการเชื่อมต่อ VPN อย่างเร่งด่วนหรือไม่ เพราะไม่สามารถเรียกใช้หรือเข้าถึงแอปพลิเคชันผ่าน Direct Access ได้ เช่น Softphone Application หรือ File Server มีความเสี่ยงของการ Overload เนื่องจากการเข้าถึงเพิ่มขึ้นหรือไม่ step ที่ 5 การทดสอบการ Work from Home ก่อนการดำเนินการจริง ถ้าหากเป็นไปได้นะคะ ควรทดสอบระบบการทำงานจากที่บ้านก่อนนำไปใช้จริงค่ะ เพื่อให้ทราบจุดอ่อนและสามารถแก้ไขได้ทันเวลา จะทำให้ทราบว่าหลักเกณฑ์การเข้าถึงระยะไกลขององค์กรนั้นใช้ได้ดีหรือไม่ และไม่เพียงแต่ทดสอบด้าน IT ภายในเท่านั้นนะคะ ควรทดสอบด้าน User ด้วย โดยอาจให้เพื่อนร่วมงานลองทดสอบดูว่าสามารถทำงานจากที่บ้านได้หรือไม่ การทดสอบยังช่วยให้สามารถปรับขนาดของ IT Infrastructure ขององค์กรได้ทันเวลาอีกด้วยค่ะ มาถึง step สุดท้ายนะคะ step ที่ 6 การมีระบบการตรวจสอบเฝ้าระวังเครือข่ายที่ครอบคลุม และทรงประสิทธิภาพค่ะ มีระบบการแจ้งเตือนสถานะต่างๆ แบบเรียลไทม์ช่วยให้สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ทันท่วงที และสามารถใช้งานได้จากทุกที่ทุกเวลาค่ะ PRTG Network Monitor คือเครื่องมือที่หลายองค์กรชั้นนำระดับโลกเลือกใช้ในการมอนิเตอร์ระบบ อุปกรณ์ traffic และแอปพลิเคชันต่างๆ ใน IT Infrastructure ค่ะ เพราะมีความโดดเด่นในเรื่องประสิทธิภาพในการมอนิเตอร์ ความง่ายต่อการใช้งาน เหมาะสำหรับธุรกิจทุกขนาดเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ PRTG สามารถติดต่อ ITE ได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้บริการโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีทักษะ และมีประสบการณ์โดยตรงเกี่ยวกับ PRTG ค่ะ การันตีโดยการได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Gold Partner และล่าสุดทางเราก็ได้รับรางวัล Asia Pacific Top Partner Excellence 2020 Award จาก PRTG ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของ ITE ค่ะ เพียง 6 step เท่านี้นะคะ ก็สามารถ work from home ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วค่ะ ทางเราหวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อองค์กรของเพื่อนๆนะคะ ให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่นในทุกสถานการณ์ค่ะ
และที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมเตรียมเสบียงอาหารเครื่องดื่มสำหรับ Work from Home ด้วยนะคะ
แต่ต้องรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงต่อสู้ได้ทุกๆโรคนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้เราไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย ตอนนี้เรามี ITE Channel แล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ บ๊ายบาย